ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเรือคือเก่าครับ เป็นการยึดคันเรือ ยึดคันเรือ ยึดตูนะครับ แล้วก็เฮ็ดกล่องหลัง นี่ครับ เฮาก็จะวางไม้ไว้แนวนี้นะครับ วางไม้โค้งกล่องหลังไว้ แล้วก็นี่ครับ เฮาก็ยิงน็อตไว้ นี่ครับ ยิงน็อตเหน็บไว้ เหน็บน็อตไว้ แล้วก็หุ้มไฟเบอร์อีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ หุ้มไฟเบอร์ หุ้มไฟเบอร์ไว้ บัดนี้ก็ตัวนี้ก็ปิดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ปิดกล่องหลัง บัดนี้เฮาก็จะหุ้ม นี่ครับ ปิดกล่องหลังคล้ายๆ ปิดตูแหละครับ แต่ว่ากล่องหลังมันต้องเอียงจักหน่อย แล้วก็คันตัวนั้นเฮายังบ่ทันใส่นะครับ ก็มาใส่ตูตัวนี้กับคัน นี่ครับ ตัวใส่ แล้วก็เป็นตูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคันแรกนี่เฮาก็บ่ทันได้ใส่นะครับ เฮาต้องยึดตูนี่ก่อน ยึดช่วงนี้ก่อนนะครับ แล้วจั่งยึดแล้ว แล้วจั่งเอาคันตัวนี้มาใส่ นี่ครับ ก็เฮาก็จะยึดแบบนั้นแหละครับ ไปเรื่อยๆ นี่ครับ ถ้าใส่แล้วมันก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะครับ บัดนี้เฮาก็จะตัดไม้ใส่กล่องหัวนะครับ กล่องหัว กล่องท้าย เฮายึดตัวนี้แล้ว นี่ครับ คือยึดแล้วนี่ แข็งครับ แน่นกว่าตีตะปูอีก นี่ครับ บัดนี้ก็เหลือตัดไม้ครับ ตัดไม้มาวางใส่ตัวนี้กับตัวทางหลังนะครับ ครับ เดี๋ยวผมตัดไม้ครับบัดนี้ ครับ บัดนี้เฮาก็ใส่กล่องแล้วแล้วนะครับ เหลือแต่หุ้มยึด เหลือแต่หุ้มยึดนะครับ นี่ครับ ตัวหัวเฮือ คันนี้บ่ทันได้ใส่นะครับ นี่ครับ ตัวปิดแผ่นตู นี่ครับ ปิดคันแล้วเฮาก็ยึด ปิดแผ่นตูแนวนี้นะครับ ปิดกันน้ำ แล้วก็คันนี้เฮาก็ปิดคือกันครับ ตัวนี้ก็กันน้ำไว้ ถ้าภาษาอีสานเขาเอิ้นตูนะครับ ปิดตูเรือ นี่ครับ กล่องด้านหลัง เฮาก็จะปิดคือกัน ลักษณะเดียวกัน บัดนี้ตัวนี้เฮาก็วางไม้ แล้วก็สิมาหุ้มไฟเบอร์อีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็หุ้มลวงลงมาตัวใต้ ครับ แล้วม่วนนี่ก็เป็นขั้นตอนการใส่กล่องหน้ากล่องหลังแล้วก็ใส่ขันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายภาพรวมให้เบิ่ง
จะอธิบายใช้ละขันก่อน
นี่ครับ ถ้าเฮาเบิ่งไปด้านหลังเรือ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นแนวนี้ แนมไปทางหน้านะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับ ครับผม สวัสดีครับ